ครับผม กราบสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้บ่ได้ไปตกปลานะครับ วันนี้จะมาบอกนะครับผม วิธีมัดตะกร้อในแบบของผมนะครับผม ที่ผมใจ๊นะครับ เดี๋ยวจะมีอยู่ประมาณสามอย่างนะฮะ หนึ่ง สอง สามอย่างนะฮะ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันนะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมาบอกนะ น้าๆมือใหม่ หรือว่ามือเก่านะครับ ที่ยังบ่เกยใจ๊นะครับ ตะกร้อที่ว่าหลบตอนะครับเนาะ สำหรับหมายที่ตอเยอะๆนะครับ เดี๋ยวตีเข้าไปบางครั้งปลากินดึงเข้าตอนะครับ ติด ส่วนมากมันจะไปติดตะขอนะครับ ปลาจะดึงไปติดตะขอไอ้อีกข้างหนึ่งที่มันไม่ได้กินนะครับ สมมติว่าปลากินตะขอนี่นะฮะ ส่วนมากตะขอนี่จะไปติดครับ ไม่ดึงเข้าตอแล้วตะขอนี่จะไปติดนะฮะ ถ้ามีตะขอเดียวมันก็บ่ค่อยติดนะครับ ก็น้าๆบางท่านก็หมายตอเยอะๆ อาจจะตกเป็นตะขอเดียวก็ได้นะฮะ แต่ผมจะชอบเป็นสองตะขอนะครับผม บางครั้งอาจจะติดเม็ดโฟม แล้วก็เป็นพวกเหยื่อไส้ไก่ พวกมันหมักอะหยังต่างๆนะฮะ ติดเป็นสองตะขอนะครับ ผมจะใจ๊อยู่ประมาณสามแบบนี้นะครับ ถ้าหมายโล่งๆผมก็จะใจ๊ประมาณนี้ครับ ที่มันบ่มีตอนะครับ บ่มีตอไม่หยังก็มัดแบบนี้ไปเลย ผมจะใจ๊ส่วนมากจะเป็นสองตะขอนะครับ ของผมนี่จะเป็นสองตะขอเนาะ อย่าไปใจ๊ตะขอเยอะนะฮะ เกะกะนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ไว้สำหรับหมายโล่งๆนะครับ นะ สองตะขอไอ้ก็ตามปกตินะครับ ที่ตกกันทั่วไปนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็นี่ครับ เป็นสองตะขอท้ายนะฮะ สองตะขอท้ายนะ สังเกตดูครับ ผมจะบ่ผูกนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะปล่อยให้มันวิ่งนะ มันเหมือนตะกร้อวิ่งนะครับ ประมาณนั้นแหละนะ เวลาปลากินนะครับ สองตะขอนี่มันดีอย่างหนึ่งคือ ตะขอเดียวนี่เขาอาจจะติดเม็ดโฟมหรือไส้ไก่ไปเลยเนาะ นี่นะฮะ แต่ถ้าสองตะขอเนี่ย ผมจะติดไส้ไก่ หรือว่าเหยื่อที่เขาเหยื่อสดนะครับ พวกกุ้งพวกหยังนะฮะ อีกขอหนึ่งก็เป็นเม็ดโฟมนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เวลาอยู่ในน้ำเนาะ กับเวลาปลากินนะครับ ข้อดีของตะกร้อแบบนี้นะครับ เวลาปลากิน สมมติว่าปลากินตะขอนี่นะฮะ มันกระชากปุ๊บปุ๊บนะครับผม ตะขอนี่จะเข้ามาเกี่ยวตรงห่วงนี่นะฮะ ไม่ต้องกลัวมันหลุดนะครับ ผมว่าโอกาสหลุดน้อยนะฮะ นอกจากตะขอจะง้างนะฮะ อยู่ที่ตะขอละนี่นะฮะ มันก็ดึง ตัวนี้จะติดในปากป๋าครับผม เวลามันดึงเข้าตอครับ เวลาดึงเข้าตอปุ๊บ มันจะบ่มีอะหยังเกี่ยวแล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะบ่มีอะหยังเกี่ยว โอกาสที่จะติดตอก็น้อยลงนะฮะ เวลาดึงเข้าไปนะฮะ อันนี้ตัวป๋านะครับเนาะ สมมุติว่าผมข้างนี้เป็นตัวป๋าฮะ ผมดึงเข้าไปปุ๊บ โอกาสที่เขาจะลากมันออกมา ก็มีโอกาสได้ตัวอยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับผม มันดึงเข้าไปปุ๊บ อีกตะขอครับ ไปเกี่ยวนะฮะ จากนั้นป๋าก็สะบัด ป๋าหลุดนะฮะ แหมบ่ปอ ยังเสียโอกาสการได้ปลา แล้วตะกร้ออุปกรณ์ของเราอาจจะดึงขาดไปนะฮะ เวลาเราดึงบ่ออกเนาะ นะฮะ อาจจะเสียตะกั่ว เสียตะกร้อไปนะฮะ เนี่ย ข้อดีของตะกร้อแบบนี้นะครับผม นะฮะ อีกแบบหนึ่งก็เหมือนตัวนี้ครับผม แต่จะเป็นผมจะร้อยแบบนี้นะฮะ ร้อยขึ้นนะฮะ ร้อยขึ้นมา ตะขอหนึ่งก็อยู่ด้านบนนะครับ เนี่ย เวลาปลากินตะขอล่างนะฮะ มันก็กระชากปุ๊บนะฮะ ลบเข้าไป เนี่ย ดูให้ชัดๆ ครับ ดูชัดๆ ครับผมนะ เห็นนะฮะ เนี่ย ก็เหมือนแบบนี้ครับผมนะฮะ เวลามันดึงเข้าไปปุ๊บ ตะกร้อนี่มันแบบมีอย่างเกี่ยวแล้วครับ มันดึงเข้าไปในไอ้ตอหรือว่าไม้กิ่งไม้นะฮะ โอกาสติดตอก็บ่มีแล้วฮะเนี่ย เราก็สามารถดึงปลาออกมาได้ครับผม นะ สมมติมือผมเป็นปลานะ ดึงออกมาได้ ก็เหมือนตัวนี้ครับผม นะ ประมาณนี้ครับผม ก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ มาบอกครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปตกปลาครับผม โควิดระบาดนะครับผม ก็ออกไปไหนค่อนข้างที่จะยากครับผม เลยบ่ค่อยได้ไปตกปลาหื้อน้าๆ ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ปลาสลิดก็บ่ค่อยได้ไปตกครับช่วงนี้ครับ ยังไปบ่ได้ครับนะฮะ โอกาสการได้ปลาก็โอกาสนักขึ้นนะครับ สำหรับหมายที่ตอเยอะๆ นะครับผม มีมาบอกเล็กๆ น้อยๆ นะครับเนาะ แบ่งปันกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ น้าๆ ท่านใดที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังอกกำลังใจให้ผมด้วยเนอะนะฮะ ง่ายๆ ครับผม ลองใจ๊ดูครับ อย่างที่ผมอู้ไปผิดพลาดประการใดไป ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ครับผมนะ แต่ส่วนมากผมจะใจ๊แบบนี้เนาะ ลองใจ๊กันดูครับ ได้ผลครับ สวัสดีครับผม